เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่เฮือนดี กลับมาแต่เฮือนดีผีตาย รถมารถติดกันแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย ฮึบ ฮู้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  อ๋อ ชิโต อะไรนี่ เฮ็ดทาง เฮ็ดถนนพี่น้องเอ้ยเนาะ รถโม่ปูนบักใหญ่ ทางนั้นรถรอคิว รถติดป้าลุงเอ้ย ทางแม่น้องเชอปะเด็กๆไว้เฮือน ไว้ฮ้านนำแม่น้องจุกเพิ่น ไปเฮือนงานขาวดำพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมีญาติๆทางในบ้านเพิ่นเสีย ก็เลยไปกินทานนำเพิ่น กลับมาว่าเพิ่นเฮ็ดทางรถติดกันสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย รถโม่ปูนบักใหญ่ ใกล้แล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ใกล้สิฮอดหน้าเฮือนน้องเชอแล้วหั่นน่ะ บ่อนรถเก๋งจอดอยู่ป้าลุงเอ้ย รถนั่นฮุนไดเพิ่นจอดอยู่ ไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ย่างเอาบัดนี้ รถติด <laughs> เอา ทักทายสบายดีป้าลุงเอ้ย รถรอคิวกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้สิฮอดหน้าเฮือนเฮาแล้ว ใกล้แล้วจ้า ใกล้สิฮอดหน้าเฮือนเฮาแล้วจ้า ไผมาถิ่มขยะอยู่หน้าเฮือนข่อยนี่เหรอ คือบ่เก็บนี่เหรอ เออ ต้องเก็บกวาดไว้นี่แม่ ปิดตา ปิดตายัง ปิดตายัง
ปิดตาเลย
ฮะ ปิดตายัง เข้าไป เฮ้ย ปิดตา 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 ใช่ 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 ตำเสาไว้นี่ เฮ้ย ปิดตา ปิดตา แทน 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 ว้าว พากันเก็บกวาดฮ้านบ่นี่ อุ้ย ทำไมน่ารักจังเลย ฮะ
มื้อนี้บ่
เอ้า มื้อหยังเกาะ
มื้อนี้บ่
มื้อนี้เป็นหยัง
อยากกิน
จะกินหยัง
อยากกินหมูกระทะ
จะกินหมูกระทะ อ๋อ เลขก็บ่ถืก วานนี้แม่นัดซื้อ 60 ออก เอ้ย ซื้อ 50 ออก 60 ซื้อ 52 ออก 53 เจ้าโถ เอา เฮ็ดได้บัดนี้ ป้าดุกมึงแน่ มาแต่เฮือน ดีรถ เพิ่นพากันเก็บกวาด ก็นึกว่าเพิ่นพากันเก็บกวาดเฮ็ดหยังวะ ถ้าแม่นเพิ่นเฮ็ดต้องการหยังอันนี้
หมูกระทะ
ต้องการกินหมูกระทะ ตาย โอ้ย เว้าหยอกซื่อก็เฮ็ดเอาอีหลี
นี่น้อย
มาพี่
นี่น้อยนี่มันบ่เฮ็ดนำหมู่เด้อ
มื้อนี้หมูกระทะก็ต้องได้กินมื้อนี้แหละ
อุ้ย เฮ็ดงานมื้อนี้ก็ต้องได้กินกระทะ หมูกระทะมื้อนี้
คนตางองๆอยู่
ป๊าด มีแต่ขี้ฝุ่นหั่นน่ะ หามนำก็บ่ทันได้เนาะ จนแล้วเนาะ ตาย ขะโลข่อยเป็นไผเด้สิหุ้นส่วนนำ อาจัวว่าหุ้นส่วนนำดิน หมูกระทะอยากกินหยัง อยากกินแต่ต้มผักซื่อๆบ่
กินแต่ผัก
จะกินบ่ โอ้ย โดยๆ ลูก เอากวาดออกมา เอากวาดออกมา เอากวาดนำไอ้ซิม ให้กวาดไอ้ซิมเลย เจ้าจั่งเอาอันไม้ถูมาถูมา
ติมทำอะไร ไอติมทำอะไร
ไอ้ มาเดี๋ยวมีแฮงจะจ้อย ลูกหลานพากันกวาดฮ้านซอย กวาดขี้ฝุ่นซอย
โดย สบายดี
สบายดีไอ้อ้วน แม่เจ้าบอกว่าฝากเบิ่งเด็กๆเด้อ เรายังอยู่งานเฮือนขาวดำผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เรายังบ่แล้ว แต่ว่าแม่เชิญมาเบิ่งเด็กๆเพิ่นก่อน ยันตีกัน อยู่หลายคน
เขาทำอะไรเนี่ย พี่ๆเขากวาดบ้าน
ไอติม ไอติม โทรหาไอติมบ่น่ะ
นี่ ใช่ กวาด
กวาดบ้านเหรอ
นี่ไง
กวาดบ้านค่ะ
ที่บ้านพ่อนี่ ที่บ้านพ่อทีนี่ไงนี่
ติมอ้วน
พี่มากวาดบ้านช่วยไหม
มา พี่เชอกวาดบ้านแลกกับหมูกระทะ
กวาดบ้านกินหมูกระทะ
เออ อันนี้บ่ไล่เตี่ยเอ้ย ถ้าเอาอันถูเตี่ยเอ้ย เราสิถูเองเนาะ จับคนละไม้คนละมือป้าลุง รถติดบ่ย่าเอ้ย รถติดบ่วะ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดแล้ว กวาดออกมา อุ้ย อีหล่าแม่ อย่าคำแพง อ๋อ ขี้ฝุ่นนะป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ บ่ได้ให้เว้าได้ดอก 2-3 กิโล
น้องกวาดบ้านเนี่ย
เถอะ
ดูกวาดดินทรายได้ไหนมึงเนี่ย
เก่ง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 
อ๋อ ตัว
โอ้ หมูกระทะบ่มื้อนี้นะ อ๋อ เอ้ย อันน้อง เอ้ย นางเราขายได้เท่าไหร่นะ เออ จุ่มน้ำดูเว้ย ถูทางใน อันใส่กระถางก็ได้ เราต้องไปถู อันถูทางนั้นก่อน เอ้ย เราถูเองก็ได้ คันเมื่อยก็เซาเมื่อย บ่เมื่อยเลย ถ่ายรูป อันหามน้องกับท่าน
บ่เมื่อย พ่อให้อยากกินหมูกระทะ
ชัดย่ำเนาะ โอ้ย ว่าแกจอยนี่ อยากกินหมูกระทะ ตาย พี่น้องเอ้ย
เวลาตั้งแต่เวลาไปยังท่านได้กินน้ำเลย
อ้าวเฮ้ย คือบ่กินน่ะ ไอ้นมผู้ละกล่อง มุนผู้ละกล่อง ไปเชิญ นมผู้ละกล่องเด้อ
อ๋อ นมผู้ละกล่อง อันนู้น มันก็เรากองยาเราไม่ได้กินเลยเนี่ย
<laughs> นมผู้กองยังไม่ได้กินหมูกระทะเราเบรกเลย <laughs> เออเป็นยังเอานมผู้กองยังใส่กินอยู่ดอกหมูกระทะนะ
ไม่เอาเราสิ
หักจากมือใดแล้ว มื้อนี้กินนมก่อน
มือนี่
มื้อนี้เหรอ
ก็ได้กินแม่มือนี่กับมือ
เออ
แม่มือนี่
เอามื้อนี้บ่
จริงเลยจ้าปฏิมือนี่แล้วมือใหญ่แล้ว
เฮ็ดได้ปลาดุงบาดนี่ เพิ่นหักคอกันเลยว่าเก็บกวาดห่านเกี้ยงอ้อยซอย
ตอนหาหกเลย
พากันลงน้ำว่าเอาหมูกระทะมื้อนี้มื้อนี้ อาตาจะบ่กล้ากินขนม <laughs> โอ้ยเนาะเปิดเหตุทางยังบ่แล้วได้ปลาดุงเลยนะต้องรอคิวกันอยู่
แม่ อยากกินมื้อนี้
เออมื้อนี้กับมื้อนี้อ่ะเอ้ยลืม
สบายดีป่ะลุง
เลย เลย ถูเลยถูเลยเอาถึงใดก็สิได้เลี้ยงแหละถูใส่ให้มันคุ้มกัน
บ้านพี่เชอรีน
ไม่เวียกได้ปลาลุงไอ้เด็กๆนี่ก็ได้เอาไปถูบ้านถูเฮือนถูชานได้เด้อเนาะ <laughs> ถูจับเจ้าไอ้เต้าลูกถูตูดตูดตูดไปเป็นแถวเป็นแถวฮัม พุ่นถูทั้งหน้าทั้งเจ้าพุ่น
เบิ่งแน่นะว่าที่จะกินน่ะ ว่าอะไร
ถูถูแล้วก็ถอยหลังมาคันเจ้าถูไปสั้นน่ะเจ้าเหยียบไม่ใช่นั่นถอยนะนั่นน่ะ นี่ถูไปนะเจ้าเหยียบก็แสดงมีห้อยตีนเจ้าเลยไปซะ เจ้าต้องถูถอยหลังไปเลย ไปล้างนี่น้ำอ่ะไปจุ่มน้ำน้ำเด้อ เออเชยยังลูกกลัวอยู่เฮ้ยนะอ้าตะ ลูกสาวข่อยปะตะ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  โดยซะแล้ว
ไม่เห็นนะทำไมกันพลอยตัวนั้นดิ
เก่งแท้นี่
เอ้ยพ่อที่บุญมันหนักหลายกู
มาแม่พูดเด้อ
เดี๋ยวพ่อปีไหน เราต้องรับเกิดไม่ก็ใส่ ก็ถ้าตัวมาถูที่แล้วแถวๆนี่น่ะดิว
ไม่อันนั้นก็มีได้อันว่า
ดิวจ้า
อันนั้นนะ
เจ๊ เจ๊ ป้านี่มันเปื้อนนะ
เออเพื่อนแล้วมันนั่นละ
นี่บอกเกิดไม่กันแน่
กี่พุ่น
แล้วก็ไปกวนที่มันน่ากินอยากกินเปื้อน
พอดีได้มื้อนี้นะมันบ่ล่มเด้มันบ่ล่มเลยกวดขี้พุ่นออกคืออยู่ดอก
โรงเรียน
มา
อีหล่ะแม่เก่งแท้นี่
นะ
อย่าพาพี่
เก่งเก่งเก่ง
เมื่อไหร่ตินจะไปโรงเรียน
ได้เบิ่งอะไร
อุ้ย ไหนฟันดูฟันหน่อยสิฟัน เอ้ยฟันสวยจังเลยอ่ะ
ปิดกันลูกปิดกัน เออมันจะ
เฮ้ย แปรงฟันไหมตินแปรงฟันไหม
เข้า
โอ้สวยอ่ะ ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ถ่ายรูปก่อนถ่ายตีเพื่อนก่อน ไหนอ่ะ
อ่ะเตอ ทางนั้นดูเอาตัวนี้
เนี่ยดูคุณด่าเนี่ย
หายไอซิมกดออกมาก่อน
คิมถูทางนั้นแล้วถูทางนี้
เออ ที่โทษอยู่ได้จอยนี่ไม่ได้กินน้ำบ่จอยนี่
จอยกับเฮ็ดน้ำคือกันได้
เออจอยแค่นั้นคือกันโอ้ขยะได้หำเด้อ ตายโลดบาทนี่ปลาดุงเอ้ย หาขายข้าวนำทันอยู่บ่มื้อนี่บอกคงสีเพิ่นปิดแล้วบ่จักเฮ็ดเช็ดเหือเฮ็ดเช็ดหยังได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอ้ยเอาขวดมาดูก่อนมาขยะแม่เก็บมา
ถ้ามึงได้กันกดไอ้เต้ย
ให้ไอ้จัวเอาซาเล้งขึ้นมาโจมเข้าขึ้นรถไปห้องสีก่อนสัน ทันอยู่บ่ ห้องสีปิดแล้วไปจักช่วยเลย กวาดออกมากวาดออกมา
นี่แม่คือเรียนบ่ตรงโป๊ะแท้
เจียงอ้อยซอย ป่าดุงเลย เตอจ้ะเตอบ่เฮ็ดบ่ได้กินเด้อ บ่
แล้วเอาน้องได้
บ่เอาน้องก็ไล่ออกรถนะ
เอาน้องแล้วกับปั้น
ฮะ
อยู่แต่น้องจุกบ่ได้เฮ็ด
เออน้องจุกตัดออกไปเลยบ่ให้กินเด้อ คันจะกินแล้วมาขายข้าวสิดอกบอกเรา
กินต้องขายข้าว
เออ น้ำอันน้ำกระทังนะที่มันจุ่ม น้ำกระทังนั่นน่ะมันจุ่ม ไอติมอ้วนเพิ่นโทรมาดินนะ เอ้ยย่าไก่นา ซื้อขนม
เลือกไป
ขอมาเลือกน้องเอ้ยน้องมีมา แน่น่ะเกิบเจ้าลิ้นเจ้าว่าบ่เห็นเกิบกิ่งนึง อันนี้ก็ออกบ่ได้ปลาดุงกับเพบ่ได้ เพพังบ่ได้ พักกันพักกันพักกัน ซื้อหยังดูเอารถเด้อ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว มาพี่แม่สิกวดให้มา
คุณน่ะ
มาพี่มาแม่สิกวดหมองนี่มา กวดให้ไอ้คิมถูไป
เอาขี้พอนี่มันเปียก
เออไอ้คิมถูเด้ ชื่อหยังไงนะไอ้ย่าชื่ออะไรลูกเอ้ย ได้โอ5,000 กีบ เดี๋ยวป้าทอนให้ อ๋อน่ะปากกาคนไทย โบลูก โบนี่บ่ได้เฮ็ดบ่ให้กินเด้อโบเนี่ยกระดูกก็บ่ให้กินเด้อ มานอนเว้นน่ะโบน่ะ
นี่ อันนี้เดี๋ยวข้างนี้
เฮ้อ อัน4,000ได้กันนะ มา มาแม่เสื้อทอนให้มา โอเคเอาผู้ด่านเนาะ ไปบัดนี้
มึงบอกแม่
มาพี่ลูก ก่อนเด้อ เอ้ยย่าเอา5,000ทอน15 ย่า ได้ดอก
มือ
ก่อนลูก
เจ๊ทำไมกำไพมาสิ
ห้า
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว จุกโอ้ยจุกหน่อยเบิ้งบัง
จุกเลยอันภาษาอันใช่ไหมกำไพ เพิ่น นะไม่จำไพอ่ะ
ไม่กันพ่ออย่าเราเดี๋ยวให้ที่ไม่ก็ได้ดูเลยแล้วนะบัดนี้โอเคแล้ว โอเคแล้วโอเคแล้วพอแล้วพอแล้วบัดนี้ เออเดี๋ยวหมูกระทะเข้ากันตอนแรกเขาก็ออกไปซื้อน้ำแม่บ่
ตัวนี้
เออตอนนี้แหละตอนนี้ยืนถ่ายยืนถ่ายยืนถ่าย หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสี่ หกแปด10ขอก็ยาก15จับดีลูกเด้อยันเฮียเด้อ15ของเอ้ยกันนะ
ย่างค่ะ
โอเคโอเคจัดไปจัดไป คนบอกให้รถถนนพี่น้องเอ้ย16ของเอ้ยไกนาดู
แล้วแล้วไอ้รัฐ
โอเคดูอ่ะ จับมันเด้ออย่างเงินเฮียขอบใจเด้อไกนาเด้อ โดย
เหนื่อยเด้
เพิ่นบอกให้หดถนนน้ำปลาดุงเลย หดได้มันก็เดียวกันอันนั้นแหละ ก็เดียวกันแห้งระวังรถลูกอย่าพาไปอย่าพาไปลูกไกนะ ไปแล้วมือละเท่าไหรเคยบอกมือละอันสองรถบอกคือรถเดียว โอเคโอเค ข้างในบ่เฮ็ดเฮียลูกเอ้ยบ่เฮ็ดก็ยายเฮ็ดอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวหดน้ำก่อนซัน หดน้ำใส่ถนนนะมิกน้ำตีนะห้ามเก็บมาห้ามตา เตอมือหัวแตกเลยเตอ ไปเซอร์ พระราลูกหลานคำแพงแม่ขอบใจเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่ซื้อหมูกระทะให้กินได้อซะเด้อไปบอกไอ้จัวนะไปบอกไอ้จัวไอ้จัวไปขายข้าวให้แม่รัดแน่ไปเราคุยแล้วเราบอกกับไอติมนะแม่รัดเราสิซื้อขนอันซื้อหมูกระทะมาสู่กินไปขายข้าวให้เราแน่ โอเค โอเคโอเค ไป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  โอ้ยห่านเกี้ยง
ไอ้รัฐเอามาผีห้ามสีกว่าวันนี้
เออกวดนี่เหรอ กวดลงบ่อยป่ะ เออคุยกับไอติมแน่น้องติมแน่นะ
มีน้ำปะ
น้ำกินอยู่ในเลยลูก
มันของมาเลย
ขนาดน้ำกระตุกก็มี ไปเอาน้ำอยู่ในนั่นก็ได้ไปเอาไป
ต้องมาแบบนั้นปะ
น้ำมันไม่ได้มีเริ่มตู้เด้อ ตู้ไม่ได้มีเด้อ เอาตัวของไอเตอร์น่ะครีมตัวนี้มันหลอดน้ำไอเตอร์น่ะ มันหลายกว่า
พี่จะลืมกินหนุ่มไหม
มันก็สิวุ่นวุ่นวายๆเนี่ยจักหน่อยเด้อปลาลุงเด้อ ถูให้แล้วทำแล้วซะ
พี่เชอรินเขามีขนมแล้ว
เอออยู่ไหนดูขอมาไหม
ไอติมจะให้พี่เชอรินเหรอ อ้าวพี่ย่าเป็นหวัดนะพี่เชอรินบอก
พี่ย่านเป็นหวัด พี่เชอเขากลัวเป็นหวัดเขาไม่กินขนม
ไอพี่เชอรินกินข้าวด้วยสิป้อนพี่เชอรินเหรอ
พี่ย่านเป็นหวัด คุยกับไอติมด้วยดุ เป็นเวรนี่นะห่านไอติมบอกยัง บอกว่าพี่เชอย่านเป็นหวัดก็มาให้ป้าเชอป้าเชอไม่ได้ย่านเป็นหวัด
ฮะป้อนพี่เชอรินหน่อยพี่เชอรินหิวข้าวเอาผักแล้วเนี่ย
บอกไอติมมาเที่ยววันสงกรานต์นะดิน
ฮะกินข้าวผัดไหม
มาเล่นสงกรานต์บ้านพี่เชอพี่เชอจะพาไปเล่นผู้บ่าวใช่หรอ
ให้เป็นทามนะ เป็นทามนะ เป็นทามกินข้าวผัดไหม ฮะเป็นวอดเลย อ่ะอ่ะปะอ่ะปะ
เอามาชวนหมูกินน้ำโดเอาแค่อันเดียวแล้วก็จังกินน้ำกันจังเบิดทางสั้นน่ะมาน่าให้ไอพี่มันนั่ง
อร่อยไหมอร่อยยังไม่ได้กินเลย
ลิ้นบอกน้องติมลิ้นวันนี้เราจะกินหมูกระทะกันนะ
เฮ้ยนี่พี่ต้าเนี่ย
วันนี้พี่เชอจะกินหมูกระทะนะ
ต้า
ติมอ้วนนะตัวจอยวะ
เปิดแม่
ฮะ ฮะ ฮะแม่
บอกเลยไหม พี่เชอจะกินหมูกระทะนะวันนี้นะพี่ต้าจะกินหมูกระทะใช่หรอ
ติมจะกินหมูกระทะไหมวันนี้กินหมูกระทะกับบ่อไหม กินเนาะ
กินบ่ เดี๋ยวพี่เชอไปรับอยู่ที่ฝั่งไทย
ใจไม่รู้
โอเคจุ๊บๆก่อนบ๊ายบายก่อน
แต่ว่าใช้ใจไม่รู้
ไปแล้ว
ไอติมคุยเหรอไอติมคุยอีกเหรอโอเค ติมคุยอีกเหรอ
เราอยากวางไงดินเราคิดว่าพี่เชอได้ล่ะ
ติมคุยอีก ฮะ กินนมไหมแบบวะเอ้า
พี่เชอเป็นหวัด
พี่เชอเขาไม่สบายอ่ะไอติมกินเลย
พี่เชอเป็นมูกใช่หรอบอกนะ
อ้ำเราอ้ำเราวะเฮ้ย เนี่ยพี่เชอเป็นหวัดเนี่ย
พี่เชอเป็นหวัดใช่แล้ว เดี๋ยวเปิดน้ำไว้อันหดน้ำก่อนเด้อ
รถที่อ้ำสิ
พอบ้านเพิ่นแจ้งเดี๋ยวกินนี่พี่น้องเอ้ย
อ้ำสิเหรอ
หดน้ำก่อนเด้อหดน้ำไปเด้อทางนี้เด้อว่าซั่น เอา ล้างมือล้างตีนเด้อเด็กๆปีหน้าพุ่นละจะได้กินหมูกระทะ
โดย
<laughs> เอาจัง เอา
อร่อยไหม
เอา
ไม่ได้กินต้องกินไม่ได้กิน
อะไรวะทำไมมันต้องบังคับกันวะปะโถ
พี่เชอรินก็มีเยอะนะเป็นที่บ้านพี่เชอรินมีเยอะมากเลย
เพื่อนที่ มาฮอดพี่ได้บ่
เพิ่นสิมาฮอดพี่ได้ โอเคสาปารุ่งเลยเนาะเดี๋ยวขอเปิดน้ำไว้อันนั้นก่อนเอ้ยเตี้ยมันเก็บขยะก่อน
ติมมีไหม
เดี๋ยวเราลงเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำ
มีเหรอแว่นมีเหรออะไรแม่
กินขนมนะพากันถิ่มอยู่อันขยะเด้อลูกเด้อบ่ถิ่มหน้าบ้านเด้อ
เอ้าขยะ
ติมคุยไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยพี่เชอรินบอก
ขยะมันเต็มได้รัดจูดอยู่
อ๋อแม่อะบอกเขาบอกแม่ไปนู่นนะ เฮ้ยหนุ่มเต็มปากเลยอ่ะ เนี่ยพี่ต้า
ใครวะ
เอ้ยเอาไปแล้วลูก มันฮ้อนแดดแล้วไปซิมาเอานั่นมาซิเอาล่มมาซิ
เออพี่เจดินถามแม่ไป
เอาล่มมาดู
พี่เจดินถาม
ซิม
น่ะหัวอยู่นะน้ำส้มน่ะ เด้นะกูเอาเป๊ปซี่มาให้กินบ่นะ
พี่เจดินคิดถึงติมนะ
เฮ้ยได้กินอ่ะป้า
เออ
เอาไปลูกเอาทางพี่ไปเฮ้ยอย่ามายุ่งไปนะอย่ามายุ่ง ไปไปมา รถใหญ่มา มาเดี๋ยวไปมา เอาไว้ลูก เอาไว้ชิวหน้าไป
ไปเนี่ยติมเดินไปไหนเนี่ย
คนมาอีกแล้วนะ เออมันไปกอยปูนอยู่ข้างหน้านี่จ้ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อโทรหาใหม่นะโอเคไหม เอ้าคุยอีกเหรอ
มึงได้บังคับคอยนะป้า คอยไปเฮือนดีมากนั่นเที่ยงมาช่วยห้านะไปกินหมูกระทะ เอ้า
มันบังคับกันที่
มันบังคับกันนี่นี่ค่ะวะ ไปจ้าป้าลุงเอ้ยเนาะขอหดน้ำก่อนเด้อบ้านนี้เอาลำลาป้าลุงสำนีก่อนเด้อ กินหมูกระทะบ่ เอาอยู่เฮ้อยังอยู่ยังอยู่มาเลย มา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 
มันรักกันหันแล้วบัดว่า กินหมูกระทะแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
เอาเท่าไร
ไม่หาพัน
5,000
อะไร สามไม้
มาย่างเอาเองเด้
ย่างเองเด้อ
ก็ได้กินหมูกระทะ
เบิดไฟบ่ บายจ้าป้าลุงเอ้ยเนาะลำลาเลยเด้อขอหดน้ำถนนหนทางกันถ่าทางในบ้านเพิ่นมาเทปูนหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวสิอัปเดตให้ป้าลุงเบิ่งจะได้ทางงามน้ำหมู่แล้วจะได้ทางงามน้ำหมู่แล้วนี่ดิ แต่เพิ่นก็ล่ามไปล่ามไปกับใครแน่เฮ้ยมายังตัวน่ะเฮ้ย
เอาไปประเทศหัน
เอาเพิ่นล่าง <laughs> ล่างเฮือนเอาเลย
จะบอกความเฮือนเฮาเนาะ
เออ ไปไปเสร็จแล้วแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้เห็นหน้าหน่อยไม่เห็นหน้า